ทุกคนครับโทรศัพท์ของเราเครื่องนี้นะครับมีสิ่งสำคัญอยู่ในนี้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปธนาคาร Digital ไอ ดี หรือบัตรประชาชนดิจิตอลนะครับอีเมลเอ่ยนะครับแล้วก็อีกสารพัดสารเพครับซึ่งมีหนึ่งหัวใจสำคัญก็คือ password ของเรานั่นเองใครได้ password เราไปเนี่ยชีวิตเราเปลี่ยนแน่นอนครับและ password ของคุณเนี่ยง่ายไปยากไปหรือเปล่าเป็นหนึ่งใน สองร้อย password ยอดฮิตทั่วโลกหรือเปล่าแต่ก่อนจะไปชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Spotlight ด้วยนะครับไปดูพร้อมกันครับ Password นะครับเป็นสิ่งสำคัญที่เอาจริงๆเนี่ยเราอ่ะมักจะติดปัญหาการตั้ง password ง่ายใช่ไหมครับหรือเอา password เดียวเนี่ยใช้กับหลากหลายแพลตฟอร์มหลายคนนะครับก็เลยเลือกที่จะตั้ง password ง่ายๆละกันเป็นตัวเลขล้วนๆนะครับเอาวันเดือนปีเกิดมาใช้เพื่อที่เวลาเราจะต้องใช้เนี่ยเราจะไม่ลืมครับแต่คนที่ใช้ password ของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่เรานะครับแฮกเกอร์เขาก็อยากจะแบ่งปันร่วมใช้ด้วยนะครับเพราะว่า password เนี่ยนะฮะจะเป็นสิ่งที่พาเขาไปเข้าสู่แอปธนาคารของเราลิงก์ไปสู่แอปพลิเคชันอื่นๆอีกมากมายมาดูกันดีกว่าครับว่า password ของคุณเนี่ยอยู่ใน list หนึ่งใน สองร้อย password ยอดฮิตของคนทั่วโลกหรือเปล่าโดยผู้ที่จัดทำ list นี้นะครับก็คือ NordPass ครับผู้ให้บริการด้านการบริหารจัดการ password นะครับโดย password ที่ยอดฮิตเนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับก็จะพบว่าเป็น password ที่มีตัวเลขเยอะๆมีตัวเลขเรียงกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับหรือว่าจะเป็น password A B C หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พวกนี้มารวมกันนะครับพวกนี้นะฮะอะไรที่พิมพ์ง่ายๆเนี่ยคนก็จะชอบเอามาตั้ง password ถ้า password ของคุณนะครับมีตัวอักษรเหล่านี้อยู่ขอให้รู้ไว้เลยว่าแฮกเกอร์เนี่ยหวานหมูแฮกได้ไม่ถึงหนึ่งวินาทีครับ เกียรติหยิบสิบอันดับมาให้ดูนะครับว่า password ไหนเนี่ยคนใช้เยอะที่สุดและใช้เวลาในการ crack password เหล่านี้เท่าไหร่อันดับหนึ่งครับยอดฮิตเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเป็นรหัสของหลายๆคนเป็นรหัส Wi-Fi ของหลายๆที่นะครับอันนี้มีคนใช้ร่วมกันมากกว่า สี่จุดห้า ล้านคนใช้เวลาในการ crack ไม่ถึงหนึ่งวินาทีด้วยซ้ำครับลำดับที่สองนะครับแอดมินฮะนี่อันนี้ก็ใช้เวลา crack ไม่ถึงหนึ่งวินะครับมีคนใช้ทั่วโลกสี่ล้านกว่าคนเลยครับอันที่สามนะครับยาวขึ้นมาหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีคนใช้ร่วมกัน หนึ่งจุดสาม ล้านคนครับอันดับต่อไปเพิ่มเลขเก้ามาตัวหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยังคงใช้เวลาน้อยกว่าหนึ่งวิคนใช้ทั้งหมด หนึ่งจุดสอง ล้านคนครับอันดับที่ห้าอันนี้ดูอันตรายมากเลยนะครับกับ password หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาบอกว่าตัวเลขยิ่งสั้นแฮกเกอร์ยิ่งแฮกได้ไวนะครับใช้เวลาแฮกไม่ถึงหนึ่งวิเหมือนกันนะครับมีคนใช้ทั้งหมด เก้าจุดเจ็ด แสนคนครับอันดับที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็น้อยกว่าหนึ่งวินะครับมีคนใช้ เจ็ดแสน คนอันดับที่เจ็ดครับก็ใส่ password ไปเลยฮะมีคนใช้ เจ็ดจุดหนึ่ง แสนคนอันดับที่แปดครับหนึ่ง สอง สามโหอันนี้ไม่คิดอะไรเลยนะครับในการตั้ง password และหลายเว็บไม่ให้ด้วยนะพอน้อยกว่าแปดตัวอักษรนะครับมีจำนวนผู้ใช้ทั้งหมด ห้าจุดสอง แสนคนนะครับอันดับที่เก้าครับ A ใหญ่ A เล็ก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะอันนี้ดูเหมือนจะปลอดภัยมีคนใช้ สามแสน กว่าคนและอันดับที่สิบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แหมยาวขึ้นมาตัวเดียวมีคนใช้ สามแสน กว่าคนจะเห็นได้ว่าทั้งสิบ list นี้นะครับไม่ว่าตัวอักษรของคุณจะยาวแค่ไหนซึ่งส่วนใหญ่เป็นตัวเลขนะฮะจะใส่ตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กมาแต่ถ้ามันเป็นอะไรที่ generic มากๆคนใช้ร่วมกันมากๆไม่ถึงหนึ่งวิครับแฮกเกอร์ได้ข้อมูลเราไปแล้ว ใน list สองร้อย กว่ารายชื่อนี้นะครับก็จะมีบางตัวที่น่าสนใจ น่าสนใจนี่ไม่ได้แปลว่าเอ้ยคุณเอาไปใช้นะครับเพราะมันกิ๊บเก๋ดี แต่น่าสนใจในแง่ที่ว่าเขาใช้เวลาเยอะกว่าในการแฮ็กนะครับมีตัวไหนน่าสนใจลองมาดูสัก สองสาม ตัวดีกว่าครับตัวที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่นในอันดับที่ สิบเอ็ด คำว่า unknown ครับ U N K N O W N เป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับอันนี้แม้จะเป็นอยู่ใน top ยี่สิบ นะครับ password ยอดฮิตแต่ใช้เวลาในการ crack จริงๆเนี่ย สิบเจ็ด นาที อันนี้อ้างอิงจาก NordPass นะครับ กระโดดมาที่อันดับที่ ห้าสิบสี่ ครับ อันนี้ดูเก๋ขึ้นนะครับ เป็นคำว่า admin แล้วเติมคำว่า telecom เข้าไปข้างหลังนะครับ ตัวนี้นะครับใช้เวลาในการ crack ถึง ยี่สิบสาม วัน แม้จะเป็น password ยอดฮิตแต่ว่าอันนี้ก็ดูเก๋ดีนะครับ ใกล้ๆกันครับในอันดับที่ ห้าสิบหก นะครับ หนึ่ง สอง สาม M E K L O Z E D นะครับ อันนี้ใช้เวลาในการ crack ทั้งหมด สิบสอง วัน มีคนใช้ ห้าหมื่น กว่าคน และมี password อื่นๆอีกมากมายนะครับที่อยู่ใน สองร้อย password ยอดฮิตนี้ password ของคุณเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า เข้ามาเช็คได้ในเว็บไซต์ที่อยู่ที่คอมเมนต์เลยครับ ดูของระดับโลกไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูของประเทศไทยบ้างนะครับ เว็บไซต์ NordPass นะครับจัด ยี่สิบ อันดับ password ยอดฮิตในประเทศเรา มีอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวเสกให้ดูเลยครับ นี่นะครับคือ ยี่สิบ อันดับ password ยอดฮิตในประเทศไทย จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นตัวเลขครับ จะมีการใส่ตัวอักษรต่างๆเพิ่มเข้าไป อย่างเช่นคำว่าซ่าเนี่ย หลายคนตั้งชื่อเป็นอีเมลนะครับ อันนี้ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ซ่า เฮ้ย หรือว่าจะมี password ที่น่าสนใจอย่างที่อันดับที่ สิบเจ็ด นี้ด้วยนะครับ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะ กับ password หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง รู้เลยนะครับว่าเป็นกองเชียร์มาก่อน จาก list password ยอดฮิตนะครับ จากทั้งของโลกและของไทยเราน่าจะพอจับจุดจับไตกันได้แล้วใช่ไหมครับว่ายิ่ง password ของคุณเนี่ยมีตัวเลขอย่างเดียวอันนี้เสี่ยงนะฮะมีตัวอักษรอย่างเดียวอันนี้ก็เสี่ยง แต่ถ้าหากทั้งหมดทั้งมวลนี้ผสมกันนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มเวลาในการที่แฮกเกอร์เนี่ยจะใช้ในการ crack ของคุณอ๋อและที่สำคัญนะครับอยากจะบอกไว้ตรงนี้เลยว่าเวลาแฮกเกอร์เขาเดาเขาไม่ได้สุ่มมือนะครับเขาใช้ เอ ไอ นะครับเขาใช้ตัวการ์ดจอใช้อุปกรณ์เนี่ยในการ crack เว็บไซต์ Hive System นะครับเขามาจัดอันดับให้ดูนะครับว่าในบรรดาการ์ดจอตัวฮิตซึ่งมีประสิทธิภาพสูงนะครับมันมีความสามารถต่างกันยังไงนะครับเริ่มที่ตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ นะครับซึ่งเป็นการ์ดจอที่หลายองค์กรเนี่ยเขาเอาไปใช้ในการเป็นมาตรฐานว่า password ของคุณปลอดภัยหรือเปล่าเขามีความสามารถนะครับในการแฮกรหัสอยู่ที่ สามจุดเจ็ด หมื่นล้าน hash ต่อวินาทีนะครับหรือถ้าเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ตัวแรงเลยซึ่งเพิ่งออกมาในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็จะสามารถแฮกได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหกสี่ แสนล้าน hash ต่อวินาทีครับจะเห็นได้ว่าการ์ดจอรุ่นใหม่ที่ออกมานะครับจะเก่งกว่าเดิมประมาณ สอง เท่า ซึ่งหมายความว่าเวลาที่แฮกเกอร์จะต้องใช้ในการเจาะรหัสของคุณเนี่ยจะไวขึ้น สอง เท่าในทุกๆซีรีส์ของการ์ดจอที่ออกมาเลยครับเกียรติมีตารางจาก Hive System มาให้ดูนะครับว่า password ของเราแฮกเกอร์เขาจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการแฮกมาลองดูกันครับ ถ้าสมมุติใครใจกล้านะครับใช้ password ของคุณเนี่ยแค่ สี่ ตัว ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนๆ บอกได้เลยว่าแฮกเกอร์เขาแฮกได้ทันที ไม่ใช่แค่ สี่ ตัวนะครับ ถ้าเป็น สี่ ห้า หก ด้วยกำลังของคอมพิวเตอร์ในสมัยนี้นะครับ เขาสามารถแฮกได้ในทันที อย่างน้อยนะครับ จะต้องมากกว่านี้ขึ้นไป ลองดูครับ มากแค่ไหนถึงจะปลอดภัย ถ้าจะให้ดีจริงๆเนี่ย สิบเจ็ด ตัว สิบแปด ตัว อันนี้นะครับ แฮกเกอร์จะต้องใช้เวลาถึงหมื่นล้านปีในการแฮกแบบนี้คุณอุ่นใจได้แน่นอนครับมาลองดูความยาวยอดฮิตนะครับ ซึ่งเกียรติเชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังใช้ความยาว password ประมาณนี้ นั่นก็คือ password ที่มีความยาว แปด ตัวนั่นเองครับ ถ้าเป็น password แปด ตัวนะครับ มาลองดูกันดีกว่านะฮะว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการเจาะ ถ้าเป็นตัวเลขอย่างเดียวนะครับ แฮกเกอร์สามารถแฮกได้ทันทีครับ ถ้าเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กอย่างเดียวก็แฮกได้ทันทีครับ ถ้าเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กผสมพิมพ์ใหญ่นะครับ จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด วิในการแฮก ถ้าเป็นตัวเลขพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ อันนี้อยู่ที่ประมาณ สอง นาทีครับ และถ้าซับซ้อนที่สุดนะครับ มีตั้งแต่ตัวเลขพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ แล้วก็เครื่องหมายเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ ห้า นาที แต่ว่าการเจาะการแฮกเข้าไปสู่ใจของเธอเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถเข้าไปได้ครับ
มาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
ก็จะเห็นได้ว่า password แปด ตัวนี้ยังอันตรายอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมแบบไหน ยิ่ง password ของเรายาวขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งซับซ้อนขึ้นเท่าไหร่ มีตัวเลขตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ มีอักขระเข้ามา แบบนี้ก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับการเข้ารหัสของเรา อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะมาช่วยเพิ่มความปลอดภัยก็คือการเปลี่ยน password บ่อยๆนะครับ โดยที่แนะนำก็คือ สาม เดือนเนี่ยควรจะเปลี่ยนครั้งหนึ่ง อยากให้ทุกคนนะครับหันมาใส่ใจลงแรงกับเรื่องของความปลอดภัยของไซเบอร์ของคุณนะครับแล้วคุณที่ชอบคลิปนี้นะครับ คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปให้คนใกล้ตัวของคุณฟังนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe มาที่ช่องของ Spotlight ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกโอกาสธุรกิจนะครับ